บ้านที่จะสร้างคือหลังนี้นะครับ ตามรูปนี้นะ นี่นี่คือรูปแบบที่สำเร็จแล้วนะครับ การทำงานของเราก็จะมี เริ่มก็จะต้องมีแบบแปลนนะครับ แบบแปลนก็จะเป็นเล่มอย่างนี้ อันนี้ของผมเขียนมาเองนะครับ หรือเจ้าของบ้านเป็นคนให้ดูรูปไปเฉยแล้วเราก็ไปเขียนมาเอง แล้วก็จะมีสัญญาจ้าง ในสัญญานี้ก็จะมี มี บี โอ คิว มีการจ่ายงวดนะครับ มีแบบแปลนอยู่ในนี้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูแบบแปลนบ้านตัวจริงนะครับ นี่คือรูปแบบของโครงสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ เราขึ้นมาถึงหลังคาแล้ว นี่คือด้านหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นระเบียงบันไดขึ้นสามขั้น คานขอสลอข้างหน้า คานระเบียงจะเป็นยี่สิบสี่สิบนะครับ ส่วนข้างในข้างในตัวบ้านจะเป็นคานยี่สิบคูณห้าสิบ แล้วก็ลดระดับไปเรื่อยๆตามแบบเลย ส่วนหลังคาเหล็กหลังคาเหล็กตัวหลักก็จะเป็น สี่นิ้วคูณสองนิ้วกาวไนท์เป็นเหล็กกล่องนะครับ คูณสองมิล ส่วนแปรจะเป็นนิ้วครึ่ง นอกนั้นก็เป็นสี่นิ้วถักหมด ตามสเปคของเจ้าของบ้านที่เลือกไว้นะครับ เอาเดี๋ยวจะขึ้นไปดู แปลนตัวบ้านนะครับ อ่านี่คือแปลนตัวบ้านทางนี้คือระเบียง ระเบียงนี้จะต่อออกมา ข้างนอกจะเป็นสองเมตร นะครับข้างหน้า ส่วนหน้าตรงทางขึ้นเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากแบบเดิมจริงอ่ะออกมาเป็นตัวกว้างไว้นั่งเล่นนะครับ ส่วนนี้ก็ต่อเพิ่มจากแบบไป อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องโถงนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำ ส่วนห้องโถงใหญ่จริงๆก็จะเป็นห้องข้างหน้า นะครับ ข้างหลังจะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะมีทางลงไปเผื่อต่อครัวในอนาคตนะครับ ส่วนมาอีกด้านก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนสองนะครับ ห้องนอนหนึ่งอยู่ตรงที่วางเหล็กนะครับ ห้องนอนหนึ่งจะเป็นสี่เมตรคูณสามเมตรหกสิบ ห้องนอนสอง จะเป็น สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำสองเมตรกว่าคูณเมตร สองเมตรเท่าไหร่สองเมตรแปดสิบมั้ง คูณเมตรแปดสิบนะครับ ผมความยาว ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ นี่ครับเหล็กหลังคาก็คือถัก ถักด้วยเหล็กกล่องสี่คูณสองไปหมดเลย เพื่อความแข็งแรงเพราะว่าเจ้าของบ้าน บอกว่าแถวนี้ลมจะแรงนิดนึง เราก็เลยจัดเต็มให้เลย นี่นะครับแปก็วางระยะแอดแปดสิบ แปดสิบเลยนะครับระยะห่างแปดสิบ แปดสิบ ส่วนหลังคาจะเป็นเมทัลชีต หนาสามสิบห้าสีออกน้ำตาลนะครับหุ้มด้วยฉนวนห้ามิลนะครับแล้วก็กุด้วยฝ้าใต้ล่างอีกทีหนึ่ง นะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดอีกทีในช่องของ YouTube นะครับ YouTube รับสร้างบ้านนะครับ รับสร้างบ้านกุมภวาปีนะครับ ในอำเภอกุมภวาปี เปิดดูได้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับตอนนี้กำลังขึ้นโครงเหล็ก ที่โครงรับฝ้าภายนอกไปด้วยเลยนะครับนี่คือด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ ตัวบ้านนี้พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์น พื้นบ้านจะยกขึ้นสูงจากพื้นดินประมาณห้าสิบเซนนะครับส่วนด้านในก็ประมาณเกือบหกสิบเซน นี่แหละครับประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวไล่เชื่อมแข็งก็ติดเชิงชายมุงหลังคาแล้วครับผมพอดีวันนี้ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว อ่านะครับนี้ก็จะให้มาดูชุดที่สองต่อจากชุดที่แล้วที่ผ่านมานะครับนี่คือด้านหน้าของบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ผมทำอยู่ที่บ้านคอนสายอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดร วันนี้วันที่ เก้าเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับรูปทรงจะเป็นบ้าน พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสิบสองตารางเมตรโดยประมาณนะครับผม บวกลบนิดหน่อย แต่พื้นที่บ้านโดยรอบหนึ่งร้อยตารางวานะครับนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือ โครงเหล็ก โครงหลังคา ตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับโครงหลังคาไล่เชื่อมแข็งในวันนี้ช่างเลยมาสองคนฝนกำลังจะตกกันนะครับผม อันนี้คือด้านหลังนะครับตอนนี้ช่างกำลังไล่เชื่อมเก็บงาน ในรั้ว รั้วทำขึ้นมาเลย อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังตรงมุมที่ช่างกำลังเดินอยู่มุมนี้ก็คือห้องนอนสองนะครับ และส่วนที่ช่างอีกคนนั่งอยู่ข้างบนนั่นก็คือห้องครัว นี่นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านข้างทางด้านขวามือนะครับ ตอนนี้กำลัง ไล่เชื่อมแข็งของโครงหลังคา ฝนก็จะตกลงมาอีกแล้วนะครับ นี่คือด้านข้าง พื้นที่ของ เนื้อที่ของที่ ก่อนที่จะสร้างบ้านนะครับเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยตารางวา บ้านเราจะยกพื้นสูงจากพื้นที่ถมแล้วประมาณ ห้าหกสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียงหลังคาโครงยังไม่ได้ทำครับ นี่จะเป็นด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งคือด้านซ้ายมือนะครับ ช่างกำลังไล่เก็บงานเชื่อมอยู่เพื่อจะไล่ติดเชิงชายนะครับ ยังไงช่วยติดตามในเพจด้วยนะครับเพจรับเหมาก่อสร้างรับเหมาสร้างบ้าน ในอำเภอกุมภวาปีและอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนต่อไปนะครับ สเต็ปงานขั้นต่อไปเดี๋ยวจะลงมา ให้เพื่อนๆได้ดูตรงไหนไม่ดีช่วยติเตียนกันด้วยนะครับผม นี่จะเป็นรั้วแนวรั้วนะครับ เอาครับอันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาลงให้ดูต่อไปนะครับผม